เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้า นายวรเทพ แก้ววิจิตร รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีพังงา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พังงาภูเก็ตระนอง ผู้ขอรับรางวัลทรงคุณค่า สปท OBEC Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ
การครองตน ข้าพเจ้ารู้จัก เข้าใจตนเอง และสามารถควบคุมตนเองได้ เป็นผู้มีสติ มีความรอบคอบ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ประพฤติปฏิบัติตน ถูกต้องตามระเบียบและศีลธรรม ขยันหมั่นเพียรในหน้าที่ มีความรับผิดชอบ รักษาระเบียบวินัย และเคารพกฎหมาย การครองคน ข้าพเจ้ารู้จักและเข้าใจผู้อื่น มองผู้อื่นในแง่ดี ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ทั้งด้านของพรหมวิหารสี่ และสังคหวัตถุสี่ มีการเสริมสร้างความสามัคคี และร่วมกิจกรรมของหมู่คณะ ทั้งในและนอกหน่วยงาน การครองงาน ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในงานที่ทำ มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน มีความเอาใจใส่ต่องานที่ทำ หมั่นตรวจสอบข้อบกพร่องของการทำงาน และปรับปรุงให้ดีขึ้น มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ในการบริหารอยู่เสมอ มีความตั้งใจในการปฏิบัติงาน ให้ได้รับผลสำเร็จ สนใจและเอาใจใส่ ติดตามงานที่มอบหมาย ให้ความร่วมมือช่วยเหลือในการปฏิบัติงาน และปฏิบัติงานในหน้าที่ของผู้บริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสปท ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พังงาภูเก็ตระนอง รางวัลรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับยอดเยี่ยม ในฐานะผู้ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประเมินเฉพาะด้าน ด้านวิชาการยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ในระดับดีขึ้นไป จำนวน แปดร้อยห้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์สี่ ตัวชี้วัดที่สอง ความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็นของผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ในระดับดีขึ้นไป เท่ากับ เก้าสิบ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่สาม ผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระเท่ากับ สามสิบสองจุดสี่ห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับดีขึ้นไปเท่ากับ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งหก ตัวชี้วัดที่ห้า ผู้เรียนได้รางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากสถาบันต่างๆ ได้แก่ นายสุรสิทธิ์ทองแดง ได้รับรางวัล สาม เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน การแข่งขันกีฬาว่ายน้ำระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสตรีพังงาคว้ารางวัลเหรียญทอง ห้าสิบห้า รายการ เหรียญเงิน สิบ รายการ เหรียญทองแดง สี่ รายการ และเข้าร่วมสี่รายการเป็นต้น องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง มีการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาและชุมชน สอง มีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ท้องถิ่นและบริบทของสถานศึกษา สาม มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง สี่ มีการประเมินผลหลักสูตรสถานศึกษาและนำผลไปปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร โรงเรียนได้กำหนดขั้นตอนในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรดังนี้ หนึ่ง มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา สอง มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สาม การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนได้กำหนดขั้นตอนในการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง มีการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลายเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด สอง มีการกำหนดระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างชัดเจน สาม มีการจัดทำระบบรายงานการวัดและประเมินผลต่อผู้เรียนผู้ปกครองที่ถูกต้องรวดเร็ว ตัวชี้วัดที่สี่ การจัดหาและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ หนึ่ง มีการส่งเสริม สนับสนุนการวางแผนการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม สอง มีการใช้สื่อการเรียนรู้เพื่อจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ตัวชี้วัดที่ ห้า การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ สอง มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรอย่างครบถ้วน สาม มีการจัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อพัฒนาช่วยเหลือและแก้ปัญหาผู้เรียนเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ หก การนิเทศภายในสถานศึกษา หนึ่ง มีการวางแผนจัดทำโครงการนิเทศภายในที่ชัดเจน สอง มีการจัดทำเครื่องมือการนิเทศภายในที่สอดคล้องและครบถ้วนกับเป้าหมายโครงการนิเทศ สาม มีการกำหนดตามแผนการนิเทศอย่างเป็นระบบ สี่ มีการสรุปผลการนิเทศและนำผลไปใช้ในการปรับปรุงนิเทศต่อไป